สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ U ยี่สิบสอง ค่ะ จังหวัดชัยนาทค่ะเอ่อต้องเรียกคุณน้องนะคะ คุณน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจ๋าค่ะ
คุณน้องจ๋านะคะ วันนี้คุณน้องจ๋ามาจากไหนเอ่ย
มาจากชัยนาทค่ะ
มาจากชัยนาทมีกลุ่มแม่บ้านอะไรไหมคะ
ค่ะ เอ่อเอ่อกลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านหนองไม้แก่น
อ๋อกลุ่ม
จักสานผักตบชวาบ้านหนองไม้แก่นค่ะ
สาร จากสารผักตบชวาบ้านหนองไม้แก่นนะคะ ได้ค่ะ แล้ววันนี้นำสินค้าอะไรมาแนะนำบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นจักสานเกี่ยวกับกระเป๋าอะค่ะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่ทำจากผักตบชวาด้วยค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ถ้าสะพายแล้วกิ๊บเก๋มากเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าสะพายค่ะ มีหลากหลายอันนะคะ มีกระเป๋าถือด้วย นี่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อย่าลืมแวะมานะคะที่บูธ U ยี่สิบสอง ค่ะ เพราะว่ามีสินค้าผักตบชวานะคะ สานมากมายหลากหลายแบบนะคะ แล้ววันนี้มีข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์ไหมเอ่ย
ค่ะวันนี้ก็เป็นงานวันแรกนะคะ เปิดงานงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็อยากจะให้มาช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มแม่บ้านมากันเอง ก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะ ช่วยเหลือชุมชนอยากจะให้มาเที่ยวมาช็อปงานกันเยอะๆค่ะ
ได้ค่ะสำหรับผู้ที่ดูผ่านทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ shop otop net นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ แวะเวียนมาได้ค่ะที่ บูธโอท็อปนะคะ จัดที่เมืองทองธานีนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลขอบคุณค่ะ